ชัดแล้วคำขู่เก็บสนธิ-ปานเทพ
มิใช่คนร้ายคดีแตงโม
แต่เป็นเรื่อง เอ็ม โอ ยู
สี่สิบสี่
สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ
คิงโพแดงทุกท่าน
วันนี้คิงมีข้อมูลที่สำคัญที่จะต้องนำมาบอกเล่าให้ฟังกันนะจ๊ะพี่น้อง พวกเรายังจำกันได้ไหมว่า
ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา
มีข่าวลือเรื่องคำขู่เก็บสื่อผู้เฒ่าสนธิและอาจารย์ยิปมันปานเทพ
ซึ่งในช่วงนั้น
ทั้งสองก็ลุกไล่ทั้งเรื่องคัดค้านการเจรจาไทยกัมพูชาตามกรอบ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และลุกไล่เรื่องคดีดาราสาวน้องแตงโม นั่นจึงทำให้ยังไม่อาจรู้แน่ชัดได้ว่า
ใครเป็นคนขู่
ตกลงคนขู่มันอยู่ฝ่ายไหนกันแน่วะเฮ้แต่วันนี้เริ่มมีความชัดเจนกันมากขึ้นว่าคำขู่นั้นมาจากไอ้พวกที่เสียผลประโยชน์จากการเจรจาไทยกัมพูชา เพราะหากพวกมันเปิดให้สัมปทานสำรวจและขุดเจาะน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมีมูลค่ามหาศาล
พวกมันจะได้ส่วนแบ่ง
ส่วนต่างค่าตงเงินใต้โต๊ะ ดังนั้นใครก็ตามที่กำลังขัดขวางหรือพยายามกดดันให้มีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มันจะต้องจัดการแม่ปะโถ
จริงๆเลยเชียว
และที่สำคัญข่าวนายลิมกินยาสสฝ่ายค้านในกัมพูชาถูกลอบสังหารในบ้านเราเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าใครก็ตามที่ออกตัวขัดขวางคัดค้าน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่จะเสียผลประโยชน์ก็จะถูกกำจัดแน่นอนนั่นก็เพราะนายลิมคนนี้เป็นคนที่ออกตัวคัดค้านผู้นำเขมรในเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ด้วยเช่นกันจ้าพี่น้องแล้วทำไมไม่เก็บนายลิมตอนอยู่เขมร
น่าจะง่ายกว่านะ
คิงรู้เลยว่ามีคนขานคิงแบบนี้แน่นอนนั่นก็เพราะเก็บที่โน่นจะเกิดความวุ่นวายไงละจ๊ะจะเกิดกระแสต่อต้านปลุกระดมได้ง่ายกว่า
เติมเชื้อไฟ
ต่อต้านรัฐบาลเขมรได้ง่ายกว่าไอ้ผู้มีอำนาจทางโน้นซึ่งเป็นเพื่อนซีกับเพื่อนรักผู้มีอำนาจในบ้านเราตอนนี้ก็มีตำแหน่งใหญ่ซะด้วยก็คือตำแหน่งสทรหรือว่าทุกเรื่องนั่นเองและนั่นไอ้เฮงซวยก็เลยขอให้ไอ้ไฟเขียวและอำนวยความสะดวกทุกขั้นตอนตั้งแต่จัดหาคนจนได้จ่าเอ็มมารับงานอำนวยความสะดวกทั้งคนมาชี้เป้าและการหลบหนีไอ้ทุกเรื่องนี้
แม่มเร็วจริงๆ
ผลประโยชน์ของมึงกับไอ้หวยเซ็งมันมหาศาลขนาดไหนถึงยอมให้ใช้ประเทศไทยเป็นฉากสังหารแม่ปะโถแล้วก็เชื่อเถอะว่าจ่าเอ็มจะไม่ได้กลับบ้านเกิดเป็นๆแน่นอนจ่าเอ็มจะกลับมาเฉพาะกระดูกเพื่อไม่ให้สามารถสืบสวนขยายผลจากการจ้างวานรับงานไม่ให้สาวไปถึงคนบงการและไอ้สทรมันก็อาจจะอยากใช้เหตุการณ์นี้ส่งสัญญาณไปถึงคนที่อยากจะยกเลิกและคัดค้าน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ในบ้านเราก็เป็นได้ประมาณว่าพวกมึงอยากจะตามมันไปกันไหมล่ะแม่ใครจะอยากเลยบ้า
จะบ้ากะละมัง
ส่วนเรื่องรื้อฟื้นคดีน้องแตงโมแม้ว่ากำลังจะมีการจำลองเหตุการณ์ตกเรือในวันที่ สิบหก มกราคมนี้แต่ก็ใช่ว่าจะสามารถรื้อฟื้นคดี ง่ายๆยังต้องมีการตรวจสอบพยานหลักฐานใหม่ๆสอบปากคำต่างๆนานานั่นจึงทำให้คนร้ายตัวจริงไม่จำเป็นต้องลงมือกำจัดใครเลยในช่วงเดือนนี้และต่อให้มีการรื้อฟื้นคดีจริงๆคนร้ายตัวจริงก็น่าจะเลือกสั่งเก็บคนบางคนแทนโดยเฉพาะบางคนที่อยู่บนเรือที่อ้างว่าให้น้องเกาะขาตอนน้องทำธุระที่ท้ายเรือแค่คนเดียวก็แทบจะทำให้การสอบสวนไปต่อลำบากแล้วจ้าพี่น้องเพราะฉะนั้นจะไปลำบากเก็บหลายๆคนทำไมกันล่ะจ้า
แม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงกันด้วยนะจ๊ะ
่